ครับ สวัสดีครับ พ้อกันกับลุงน้อยกาฬสินธุ์ครับ วันนี้มาเฮ็ดงานวันแรกนะครับ มาเบิ่งของในเมืองกรุง แล้วก็สิลองย่างไปตึกสาทรธานีเบิ่งว่าจะไปถูกบ่ครับ นะครับ ครับผม เราไปกันเลยครับผม ตอนนี้เอง เราก็ย่างไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศในกรุงเทพฯครับ ค่ายทหารเนี่ย ผู้โดยสาร ได้นะครับผม บรรยากาศในกรุงเทพฯ ย่างเลาะไป เพิ่นว่านี่แหละ การสู้ชีวิตในเมืองหลวงครับ คนอีสานบ้านเฮาครับผม ก็คนอีสานบ้านเฮาก็ต้องสู้อย่างนี้ครับ สู้ไป ย่างไป ย่างออกกำลังกายไปครับ มันว่าบ่ไกลหรอกครับ ครับ มาจากห้าง มาจากซอยลิ้นจี่ครับผม ครับ บรรยากาศกรุงเทพฯ รถราก็หลาย คือบ้านนอกเฮาเลยครับ ครับ ย่างเบิ่งตั๊ว กรุงเทพฯมันเป็นจั่งใดครับผม ผู้คนก็มากมาย ผู้คนก็หลาย ครับ ถามป้ากันนะป่ะ ครับผม นี่แหละครับ ชีวิตเมืองกรุงเฮา เดินไป ชมวิวไป ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มนะครับผม 1 ทุ่ม ประมาณ 1 ทุ่ม 5 นาทีนี่แหละครับ 6 นาที 10 นาที ครับผม ย่างเลาะไปครับ รถหลายครับ รถหลายครับ ครับ ย่างเลาะไปนะครับผม บรรยากาศในกรุงเทพฯเนาะ ย่างเลาะไปนะครับ จักถืกบ่ถืกดอก ลองย่างเบิ่ง ไปถามคน ถามน้องเขาเจ้า เพิ่นตอบ โอ้ บ่ได้ มันเป็นครับผม ครับ บรรยากาศในกรุงเทพฯครับ จักถืกบ่ถืกดอก ผมก็ย่างไป ย่างเลาะไปครับ พี่ผมถามหน่อยครับ ผมไม่ถาม เอ้ย ถามบ่ได้ มันบ่เว้านำ ผ่านมหาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพฯ ครับผม ย่างเลาะไปนี่ล่ะ ครับ ครับ บรรยากาศกรุงเทพฯ ครับผม ย่างไปเรื่อยๆ ครับผม ผ่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพฯ ผ่านหลายหม่องครับผม เขาก็บ่รู้ว่าขึ้นรถสายใด เอาเป็นว่าให้ย่างไปเรื่อยๆ ครับผม นะครับ คลิปนี้เป็นกำลังใจผมนะครับ ย่างไป